ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผมในเกม Pokemon unite กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้มีตัวใหม่นะครับผมเกมได้อัปเดตมานะครับแล้วก็มีตัวใหม่เข้ามานะทุกคนครับนี่เลยทุกคนช้างแมมมอสนั่นเองนะครับทุกคนครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ก็คือวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับผมว่า skill เป็นยังไงบ้างจะมารีวิวให้ดูนะครับ skill เป็นยังไงบ้างแล้วใส่ item อะไรแล้วก็ combo ของมันเนี่ยมียังไงมั่งนะครับผมโอเคนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมตัวละครนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปกันดูกันเลยนะครับผมสำหรับ item นะครับที่ผมใส่นะครับผมก็คืออันนี้ผมยังอัพไม่เต็มนะครับผมแต่ใส่ ใส่ได้ตามนี้เลยนะครับผมแต่ว่าผมยังอัพไม่เต็มเฉยๆนะครับแต่ว่าที่ผมใส่นะครับผมผมใส่ไปตามนี้นะทุกคนสามารถนำเอาไปปรับใช้กันได้นะทุกคนครับ ผมใส่ประมาณนี้เลยนะทุกคนครับแต่ว่าผมแค่ยังไม่ได้อัพนะทุกคน สำหรับเจ้าตัวราคาของเจ้าตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม นี่เลย จากเจ้าตัวราคานะครับผมอยู่ที่ แปดพัน นะครับผม นี่เลยนะทุกคนครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้เสร็จนะครับผมก็สามารถพิจารณาซื้อได้เลยนะทุกคนครับเพราะแต่ละตัวเนี่ยทุกคนมีเก่งมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันนะครับผมก็สามารถใช้วิจารณาในการซื้อได้เลยนะทุกคนครับถ้าเกิดใครชอบก็ซื้อเลยนะครับผม โอเคนะครับผมต่อไปแล้วก็ไปดูกันในที่ skill กันก่อนเลยนะทุกคน อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อมานะครับผมเพราะว่าตังค์ผมเนี่ยยังไม่พอนะทุกคน โอเคครับไปดูกันที่ skill ก่อนนะทุกคน นี่ก็ item ผมใช้ประมาณนี้นะทุกคนครับ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill ร่างแรกนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมก็จะมีอยู่สองสายด้วยกันนะครับผมก็คือสายแรกนะทุกคนครับจะมีน้ำแข็งเนี่ยตกลงมานะครับผมตามที่เราเลือกแล้วเราก็จะแข็งด้วยนะครับผมส่วน skill นี้นะครับผม skill ที่สองนะก็คือเราจะงัดตัวที่เราใช้ skill ใส่นะครับแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราจะใช้งาของเราเนี่ยงัดแล้วก็เอาไว้ตรงไหนนะครับผมต่อไปนะครับผมไปดูกันที่ skill สองต่อนะครับผมถ้า skill สอง skill แรกนะครับผมจะเป็นวิ่งเข้าใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็ทุ่มนะครับผมต่อไปนะครับผมต่อไป skill สองแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมก็คือ skill นี้นะครับผมจะเป็นการ skill พุ่งเข้าไป stun นะครับไม่ใช่พุ่งสิทุกคนมันคือกระโดดเข้าไป stun นะครับผมต่อไปก็คือ ulti นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปใช้ให้ดูเลยนะทุกคนครับไปดูกันก่อนเลยนะทุกคนครับ โอเคนะครับผมนี่เลย นี่นะครับผมแล้วก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับผมรีวิวตัวให้ดูนะครับผมว่า skill เนี่ยมันมีอะไรมั่งนะครับผมแล้วก็การ combo คร่าวๆของตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดใครมี combo ใหม่ๆยังไงเนี่ยก็สามารถบอกผมได้นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตใหม่ๆอีกนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปอัปเดตให้ฟังนะครับผมอันนี้ผมแค่มารีวิวตัวก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงนะครับผมมันเข้ามาตอนประมาณแปดโมงทุกคนครับตัวนี้นะสำหรับวันนี้นะทุกคน นี่เลยทุกคนครับ สำหรับ skill หนึ่งนะครับผมก็จะมีสองท่านะครับผมแนะนำนะครับให้อัพท่านี้มาก่อนนะทุกคน นี่เลยทุกคน มันตีแรงมากๆเลยนะครับผมสำหรับท่านี้นะทุกคน นี่เลย นี่นะครับผม แต่ว่าจะใช้ต้องใช้กัดระยะนิดนึงนะครับผมสำหรับ skill สำหรับตัวนี้นะทุกคน ต่อไปนะครับผมพอเราได้ skill สองมาแล้วนะครับผม skill สองของมันเนี่ยทุกคนครับ จะเป็นการพุ่งชนนะครับผมแล้วก็จะทำ stun จะทำ ซี ซี ใส่เจ้าตัวตอนที่เราใช้ skill ใส่นะครับนิดนึงนะครับผมทุกคนดูสังเกตดูดีนะครับผมนี่นะ ปึ๊บเห็นไหมทุกคน แล้วก็ skill นี้นะครับผม เดี๋ยวรอ skill หนึ่งใหม่นะครับผม เวลา skill หนึ่งตีนะครับผมนี่ทุกคนครับดูนะ ปึ๊บ มานี่เลยนะทุกคนครับ สังเกตตอนทีสุดท้ายนะครับผมมันจะมีน้ำแข็งลงมานะครับ แล้วก็ทีสุดท้ายเนี่ยทุกคนครับ มันก็จะแข็งนะครับผมดูนะ เห็นไหมทุกคนครับ มันจะแข็งไปสัก ศูนย์จุดห้า วินะทุกคน ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัวใหม่นะ แล้วก็สำหรับเอฟเฟกต์การโจมตีนะครับผม skill พิเศษ skill ติดตัวของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือตีธรรมดานะครับผม passive การตีธรรมดานะครับผมทุกคนครับ ดูใหม่นะครับผมหนึ่ง สองครั้งที่สามนะครับผมจะเป็นการตีแล้วก็ติดน้ำแข็งนะครับผมประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับผมไปดูกันที่ skill ต่อไปนะครับผม skill ต้องเลเวลหกก่อนนะครับผมถึง skill หนึ่งจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตา สำหรับตานี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นสายสายแรกให้ดูนะทุกคนครับผมจะเป็น skill ล่างมาก่อนนะทุกคน แล้วก็เวลแปดนะครับผมถึงจะได้ skill สองแบบอีกสายนะครับผมประมาณนี้เลยนะ สำหรับ skill หนึ่งนะครับผมจะเป็นการพ่นลงมานะครับผมแล้วก็จะมีน้ำแข็งใหญ่ลงมาแล้วก็ stun นะครับผม stun นานขึ้นนะครับผมก็คือพัฒนามาจาก skill แรกนะครับจะมี skill น้ำแข็งใหญ่ลงมาด้วยนะทุกคนประมาณนี้เลย ปึ๊บเห็นไหมทุกคนแล้วพออยู่ในวงก็จะโดน stun ไปด้วยนะครับต่อไปนะครับผม skill สองประมาณนี้นะทุกคนครับไถไปนะครับแล้วก็ stun อย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ skill นะครับผมนี่เลยทุกคนคือโกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะทุกคน มันคล้ายๆเทนใน อาร์ โอ วี นะครับผมก็คือถ้าเกิดอยู่รวมกันใช่ไหมทุกคนครับเนี่ยเราดักพุ่มใช่ไหมทุกคนแล้วอยู่รวมกันนะแล้วเราก็ไถ skill เนี้ยทุกคนครับคือไถเข้าหมดเลยนะครับคือโกงมากๆเลยนะ สำหรับวิธีการ combo ของมันนะครับผมก็สามารถเลือกได้สองอย่างนะครับผมสำหรับ combo แบบแรกนะทุกคนครับก็คือเอา skill หนึ่งไปก่อนนะครับผมแล้วก็ไถ เห็นไหมทุกคนครับแบบนี้คือ combo แบบแรกนะครับผมต่อไปนะครับผมจะลองทำ combo แบบที่สองให้ดูนะครับผม combo แบบที่สองนะครับผมก็คือการที่เราใช้ skill สองไปก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ skill หนึ่งนะทุกคน แต่ว่า combo อย่างเงี้ยทุกคนครับเห็นไหมกว่ากว่ามันจะใช้ได้นะครับผมมันช้านะถ้าเกิดเราเล่นสายนี้นะทุกคนผมแนะนำนะครับผมให้ใช้ skill หนึ่งไปก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ skill สองนะทุกคนประมาณนี้เลยปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมทุกคนมันจะเป็น combo กันนะครับผมใช้ skill หนึ่งไปก่อนแล้วค่อยใช้ skill สองนะครับมันจะได้ประมาณนี้นะทุกคนครับสำหรับสายนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ ulti นะครับผม ulti ของตัวนี้นะครับผมจะใช้ได้อยู่ในอยู่ในเวลสิบนะครับก็จะพัฒนาร่างเต็มนะครับผม นี่เลยครับมาดูกันที่ ulti นะครับผม สามารถเลือกวงได้ขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ skill ไป ปึ๊บนี่นะครับผมเวลาเดินมันก็จะกระทืบพื้นนะครับผมแล้วก็สร้าง damage ด้วยนะทุกคน เห็นไหมทุกคนครับ กระทืบพื้นแล้วก็สร้าง damage นะครับผมแล้วตอนทุกคนครับพอ damage ตอนสุดท้ายเนี่ยทุกคนครับมันจะ stun นานเนาะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน ปึ๊บ damage ตั้ง damage ตั้ง damage นะครับผมครั้งสุดท้ายนะครับเห็นไหมทุกคนครับมันจะเป็นการ stun ยกขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลย ปึ๊บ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 แล้วก็ stun นะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ว่ามัน stun เต่าไม่ได้นั่นเอง สำหรับเจ้า ultimate ของเจ้าตัวนี้นะครับผมประมาณนี้เลย โอเคนะครับผมสำหรับสายแรกนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เนาะพี่ combo นะครับผมก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับผมใช้ skill หนึ่งไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ skill สองนะทุกคน เห็นไหมทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการ combo ของมันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปดูตอนอีกสายหนึ่งมานะครับ โอเคครับทุกคนครับต่อไปนะครับผมก็มาอยู่กันที่อีกสายหนึ่งนะครับผมสายนี้ก็เป็นสายอีกสายหนึ่งนะครับอีก skill หนึ่งนะของเจ้าตัวใหม่นะครับผม โอเคนะครับผมมาดูกันที่ skill แรกก่อนนะทุกคนครับก็คือจะเป็นการใช้งาของมันเนี่ยเหมือนที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับผม ใช้งาของมันเนี่ยทุกคนครับงัดแล้วก็สามารถเลือกทุ่มได้นะครับผมว่าเราจะทุ่มไปตรงไหนนะครับแล้วก็จะติดสถานะเป็นน้ำแข็งนะครับผม เนี่ยทุกคนครับประมาณนี้เลย คือมันจะทุ่มกลับหลังนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือเหมือนกับ skill ของบอด้าใน อาร์ โอ วี นะครับผมก็คือจะเป็นการทุ่มกลับหลังมานะครับผม นี่นะทุกคนครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าเราจะทุ่มไปข้างหน้าต่อนะครับหรือว่าจะเราจะทุ่มมาข้างหลังนะครับผมมันก็คือ เวลาที่ที่เราจะใช้ skill ในการเลือกนะครับผมเราต้องใช้ปุ่มเดินนะครับผมเป็นการจับทุ่มนะครับผมเป็นปุ่มเลือกนะว่าว่าเราจะวางทุ่มตรงไหนนะทุกคนเห็นไหมนี่ผมเลือกไปอีกทางนึงครับก็ไปข้างหลังนะแต่ว่านี่ผมไปข้างหน้านะก็ทุ่มข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวิธีการเจ้า combo ของตัวนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปไปดูกันที่ skill สองก่อนนะทุกคนครับ skill สองนะครับผมก็คือจะเป็นการพุ่งกระโดดกระโดดทับนะครับผม skill นี้เป็นการ stun นะครับผมแล้วก็ stun นานมากๆด้วยนะทุกคนดูดิ นี่เลยสำหรับเจ้าวิธีการ combo นะครับผมสมมติถ้าเกิดเราอยู่ระยะใกล้ๆใช่ไหมทุกคนครับแล้วก็งัดไปข้างหลังแล้วก็กระโดด ทุ่มเห็นไหมทุกคนครับมันจะเป็นการ stun แล้วก็ให้เพื่อนเราฆ่าได้นะครับผมซึ่งมันโกงมากๆนะเจ้าตัวเจ้าตัวนี้นะครับทุกคนครับ ถ้าผมเก็บตังค์ได้นะครับผมก็น่าจะซื้อมานะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ทุกคน นี่นะครับผมสำหรับวิธีการ combo นะทุกขอตีผึ้งอยู่ใช่ไหมทุกคนครับแล้วก็เดินเข้าไปนะเราก็งัดปึ๊บแล้วก็กระโดดทับอีกทีนึงใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นการ stun ต่อเนื่องนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเราอยู่ระยะไกลใช่ไหมทุกคนครับเราก็สามารถใช้ skill สองเข้าไปก่อนนะครับผมเราก็ใช้ skill หนึ่งนะครับผมเห็นไหมทุกคนครับ skill สองของมันเนี่ยทุกคนครับดูดีนะครับผมเวลาผมพ่นไปนะครับเวลาใช้ skill นะครับผมมันจะเป็นการจับรวบด้วยนะครับทุกคนดูนะมันจะเป็นการจับรวบ เห็นไหมทุกคนมันจะรวบเข้ามาหาตรงจุดกึ่งกลางนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการ combo ของเจ้าตัวนี้นะครับทุกคน นี่เลย skill คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองไปใช้กับเจ้าตัว ข้างบนดูนะครับผม สักครู่หนึ่งนะครับผม เดินไปก่อนนะทุกคน เอาเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือไอ้ถ้าเกิดเล่นสายเนี่ยทุกคนครับมันจะไอ้ skill หนึ่งของมันเนี่ยสามารถใช้ใช้ได้แค่ตัวเดียวนะครับผมใช้ได้แค่ตัวเดียวต่อครั้งนะครับผม เวลา combo นะครับผมตอนนี้นะทุกคนครับจับทุ่มแล้วก็ stun ต่อนะครับทุกคนดูเวลา stun นะครับนานมากๆเลยนะครับทุกคนครับ สมมุตินะครับผมถ้าเกิดเขาอยู่ไกลนะทุกคนเราก็สามารถใช้ skill สองไปเพื่อต่อระยะนะครับผมแบบนี้เลยแล้วก็จับไม้เพื่อนเล่นนะครับตรงนี้ คือโกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะทุกคนครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวตัวใหม่นะครับทุกคนครับประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบหรือว่าผมพูดอะไรผิดพลาดไปยังไงนะครับผมก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่อย่างนี้ด้วยนะครับผมและถ้าเกิดคลิปนี้นะครับ จบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ